สวัสดีค่ะ ศาสตร์พระราชา ในโครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา นำเสนอโดย นักศึกษาวิชาทหารหญิง สุรางคณาไกรถาวร โรงเรียนท่านครยานวโรภาสอุทิศ ชั้นปีที่ 3 นักศึกษาวิชาทหารวีรการทันการ โรงเรียนท่านครยานวโรภาสอุทิศ ชั้นปีที่ 3 ศาสตร์พระราชาคือ ศาสตร์การจัดการและการอนุรักษ์ดินน้ำป่า ที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชทรงศึกษาคิดค้นและวิจัย แล้วพระราชทานให้กับปวงชนชาวไทย เพื่อใช้ในการจัดการลุ่มน้ำตั้งแต่ต้นน้ำ กลางน้ำ สู่ปลายน้ำ จากภูผาสู่มหานที เมื่อนำองค์ความรู้นี้มาปฏิบัติตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง และทฤษฎีใหม่จะนำไปสู่การพึ่งพาตนเอง และการพัฒนาอย่างยั่งยืน โครงการกังหันน้ำชัยพัฒนา กังหันน้ำชัยพัฒนา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงตระหนักถึงความรุนแรงของปัญหาที่เกิดขึ้น และทรงห่วงใยต่อประสบนิกรที่ต้องเผชิญในเรื่องดังกล่าว เมื่อวันที่ 24 ธันวาคม พุทธศักราช 2531 ได้พระราชทานพระราชดำริในการแก้ไขปัญหาน้ำเสีย ด้วยการใช้เครื่องกลเติมอากาศ โดยพระราชทานรูปแบบสิ่งประดิษฐ์ที่เรียบง่าย แต่มีประสิทธิภาพสูงในการบำบัดน้ำเสีย ซึ่งเป็นที่รู้จักกันดีในชื่อ กังหันน้ำชัยพัฒนา และนำมาใช้ในการปรับปรุงคุณภาพน้ำตามสถานที่ต่างๆ ทั่วทุกภูมิภาค กังหันชัยพัฒนาเป็นกังหันบำบัดน้ำเสียสิทธิบัตรในพระปรมาภิไธย เพื่อพัฒนาแหล่งน้ำแก่ปวงชน ทำงานโดยการหมุนปั่น เพื่อเติมอากาศให้น้ำเสียกลายเป็นน้ำดี สามารถประยุกต์ใช้บำบัดน้ำเสียจากการอุปโภคของประชาชน น้ำเสียจากโรงงานอุตสาหกรรม รวมทั้งเพิ่มออกซิเจนให้กับบ่อเลี้ยงสัตว์น้ำทางการเกษตรอีกด้วยค่ะ